ช่วงนี้คำถามที่ผมเจอหลายที่สุดบ่ว่าสิในคลิปในไลฟ์สด นั่นก็คือคำว่าหลังจากแต่งงานแล้วน้องโมดแพลนว่าสิมีลูกไป ทันได้อยากมีลูกบ่สิเอาลูกตอนใดสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ่รู้ว่าอิหยังเข้าสิงพี่รถนะครับแต่เก่านี่สิชวนแต่ผมไปปาร์ตี้ไปดื่มไปดิ่งจั่งซี้แหมครับมื้อนี้เลาจองสนามชวนผมมาเตะบอลครับแล้วก็พาน้องอยู่ในโรงงานมาเตะครับพอถ้าผมมาฮอดสนามเท่านั้นล่ะครับโอ้โหผมนึกว่าเป็นทีมซาไกยูไนเต็ดครับบ่มีไผใส่รองเท้าจักคนเลยครับตีนอีเปิมทุกคนเลย ผมก็อุตส่าห์เอารองเท้ามาอย่างดี สรุปแล้วผมบ่ได้ใส่รองเท้าคือกันครับใส่บ่ได้ครับเดี๋ยวมันไปเหยียบผู้อื่นเดี๋ยวสิยากเอาครับพอถ้าผมได้ลงไปเตะบ่เกิน5นาทีครับพี่น้องโอ้โหผมลงไปนอนกับพื้นเลยครับมันเมื่อยแฮงครับผมบ่ได้เตะแบบจริงจังโดนบักคักแล้วอย่างมากที่สุดก็เอาฟุตบอลไปเตะในมอกับอิหนูน้อยนั่นล่ะครับช่วงนี้คนถามหลายแฮงครับว่าแบบอยากมีลูกไปวางแผนมีลูกบ่น้องโมดส่วนตัวผมน่ะอยากมีแล้วครับแต่ว่าตอนเนี้ยผมอยากได้บ้านก่อนอยากมีบ้านจักหลังหนึ่งแหมครับบ่ต้องหลังใหญ่หลังน้อยๆอยู่แบบอบอุ่นเลี้ยงบักหลาน้อยเลี้ยงอีหลาน้อยเฮาแหมครับแต่ว่าตอนนี้ผมพยายามเฮ็ดอยู่แล้วก็เฮ็ดแบบจริงจังแฮงแล้วผมก็ทุ่มเทบักอย่างคักเลยครับพี่น้องคันพี่น้องอยากเห็น baby ไวๆพี่น้องก็สามารถ support ผมได้เด้ครับโดยการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ส่ำนี้เลยครับส่ำนี้ผมเฮ็ดคลิปออกมาผมก็ดีใจแล้วครับถามว่าอีหนูน้อยอยากมีไปผมถามให้พี่น้องแล้วเด้อครับอีหนูน้อยบอกว่าอีหนูน้อยขอเดินป่าก่อนเด้อว่าคันคราวเดียวแป๊บเดียวเพราะว่าคันมีลูกเราก็สิไปไสมาไสยากเนาะครับซึ่งผมก็เข้าใจเขาเด้ครับเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงแหมครับถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งเขามีลูกแล้วแบบเลี้ยงเองนี่ผมบอกเลยว่ามันสิเป็นอิหยังที่หนักบักคักเลยสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งเขาต้องอุ้มท้อง9เดือนไปไสบ่ได้กินอันนั้นบ่ได้กินอันนี้บ่ได้แหน่แล้วลูกนี่บ่แม่นว่าออกมาแล้วใหญ่เลยเนาะครับออกมานี่ก็ต้องเป็น baby ก่อนเราต้องคอยดูแลเขาจนว่าใหญ่พู้นแหมครับโอ้ยคันได้ออกมาแล้วได้ส่ำนี้นี่ก็แจ๋วเลยล่ะครับแต่ขนาด3-4ขวบส่ำนี้ก็ยังเราต้องดูแลใกล้ชิดเลยเดะครับนี่แล้วถามว่าผมเข้าใจเขาบ่ผมเข้าใจเขาครับพอเรามีลูกแล้วบัดนี้เราก็สิเข้าสู่โหมดพ่อแม่เดะครับบัดนี้เราก็สิมีคนที่ต้องเป็นห่วงเพิ่มขึ้นมาอีกครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็สิเลาะน้อยๆลงเฮ็ดอิหยังก็ต้องรอบคอบรวมถึงความเสี่ยงเราก็สิรับความเสี่ยงได้น้อยลงอีกครับห้ามว่าผมนะครับคนเรามันสะดวกบ่คือกันครับพี่น้องผมสะดวกแบบนี้จริงๆครับแต่ช่วงนี้ผมบอกเลยว่าคันเปิดขึ้นมาเห็นคลิปนี่โอ้โฮผมแทบสิ repost เกือบทุกอันครับเห็นคลิปเด็กน้อยนะเป็นตาฮักเป็นตาซังแรงครับโอ้โฮคันมีจักคนหนึ่งนี่คือสิเป็นตาม่วนกุ๊บดีขนาดเนาะแม่ๆออนไลน์อดใจรออีกจักหน่อยเด้อครับท่าอีกบ่โดนครับมื้อใดผมเฮ็ดเรือนแล้วๆนี่ผมบอกเลยผมปั๊มเลย <laughs> หยอกๆๆนะครับ <laughs> พอแล้วผมได้อ่านเม้นต์ทุกคนแล้วผมก็ดีใจเด้ครับโอ๊ยผมอ่านผมมักแรงครับพี่น้องอยากแนะนำผมหรือว่าอยากเม้นอิหยังนี่เม้นมาได้เลยนะครับผมมักอ่านแรงนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่พวกผมบ่ค่อยอยากมาบ้านโนนแต้ปานใดครับช่วงนี้มาแล้วบ่ค่อยสิได้กลับบ้านจักเที่ยครับขนาดว่ามื้อนี้ก็ยังบ่ได้กลับอีกแล้วครับผมบ่มีเสื้อผ้าอาบน้ำปานใดก็ยังไปคุมหามาให้ผมอยู่แหมครับบอกว่าสิกลับคืนไปห้องไปอาบน้ำคราวเดียวเดี๋ยวสิกลับคืนมาก็บ่ให้ผมกลับไปครับย้านผมบ่มาอีกนี่ครับเบิ่งสภาพพี่รถเฮาโอ้โฮตอนแรกผมก็ย้องครับบัดโธ่มื้อนี้คือแปลกใหม่แท้ผมว่าป๊าดชวนมาเตะบอลพร้อมบ่เดะแต่เก่าชวนไปกินแต่น้ำวินทันได้ขาดคำอยู่พี่น้องเอ้ยเตะบอลแล้วๆมากินน้ำวินคือเก่านั่นล่ะครับพู้นนะครับพอแต่วินแล้วบาดนี้จับไมค์แล้วก็บ่วางเลยครับโอ้พู้นน่ะอีพี่สาวเพิ่นน่ะพี่แหม่มโอ้โฮ ฮ้องแตกแซวบักอย่างคัก โอ้โห รัศมีประมาณ 5 กิโลได้ยินเบิดครับแถวนี้ พอได้กินเรียบร้อยแล้วมันบ่คือไปกินอยู่ร้านเด้ครับ นี่กินอยู่นี่เฮาก็ต้องเก็บเองครับ ทุกคนก็ซอยกันเก็บของเมี้ยนของ รวมถึงแม่พญาเฮานำนั่นล่ะครับ น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ห้ามเฮ็ดตามพี่หนูน้อยเป็นอันเด็ดขาดเด้อครับ ใหญ่แล้วยังค่อยตัดสินใจเอาครับ สภาพแต่ละคนหลังจากนั้นบ่ต้องเว้าถึงเลยครับ มุ่นคักกว่าห้ำอีกพี่น้องเอ้ย